เอาละครับก็สวัสดีนี่คือเดมอนครับ ตอนนี้เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ Resident Evil 5 หรือผีชีวะ 5 นั่นเองนะฮะ ก็ reload นะ <laughs> reload ก่อน เอ๊ะเดี๋ยว มันอัปเกรดได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมกูไม่อัปเกรด Capacity ก่อนวะ อันนี้ Critical ซึ่งตังค์ไม่พอ อันนี้ Capacity เพิ่ม แค่เนี้ย แล้วก็นี่ โอ้ 4,000 แล้วก็แมงทับอีก 4,000 11,000 11,000 11,000 ต้องเรียก 11,000 อันนี้ remove เอานี่ไปใส่แทนไป มาอัปเกรด เพิ่มกระสุนขึ้นมานิดหน่อย แค่นั้นนะ ง่ายๆ <laughs> ก็อันนี้ก็ 2,000 เพิ่มไป ไฟ power 6,000 นอกจากเพิ่ม power แล้วแม่งยังแพงเวอร์ด้วย อันนี้ ระเบิด กับระเบิดอะไม่เอา เอาออก ระเบิด hand grenade แล้วก็ระเบิดไฟ ก็ไม่เอา โอ้โหเชฟว่าไรเฟิลแม่งกระสุนเยอะนะ กระสุนเยอะอยู่อะ ก็มีอาวุธใหม่มาขายก็คือดาคูนอฟ แล้วก็ระเบิด ไป ไม่ต้องสนใจฮะ ไปเถอะ อันนี้ก็ cast ต่อจาก part ที่แล้วเลยเร็วๆอะ cast part ที่แล้ว จบมา cast part นี้ต่อ
I heard about Irving. Tough break.
Yes, but there will be other opportunities. Sheva to headquarters.
This is headquarters. What's your situation?
โอ้ อะไรวะเนี่ย
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marsh.
หลังจาก ที่ part ที่แล้วได้สู้กับตัว
We're rejoining Delta Team and heading there now.
ยักษ์อะไร ไม่รู้อะค้างคาว หนอนกิ้งกือไส้เดือน
Understood.
หรือตะขาบ ตะขบอะไร <laughs> ทั้งสิ้นทั้งปวง
We got company.
They don't let up, do they?
โอ้โห ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ที่รู้คือ โอ้โห แม่ งมากันเต็มเลย
Do what you gotta do to stop them. But don't get too trigger happy or the guns will overheat.
นี่ อ๋อฉากนี้
If that happens, we'll be an easy target till they cool down.
ให้ใช้ ป้อมปืนอย่างเดียว เยี่ยม ปืนมีร้อนด้วยนะ แถบมุมขวา ล่างดู
Got some sharp curves up ahead.
เฮ้ย กด F รัวๆโอ้
Hold on tight.
This is Captain Stone, Delta Team.
มีตั้งแต่เมื่อไหร่ วะเนี่ย
I just received word from HQ.
อะไรวะ โอ้
Based on the data you uploaded from that hard drive,
รถบรรทุก รถ บรรทุก ยิงยิงยิง
most of the townspeople have been infected by parasites known as Las Plagas.
ข้างล่างมีถังแก๊สอยู่ยิงยิงยิง ได้ปะ
The data refers to the infected as Majini.
ไม่รู้อะ ยิงไอ้คนข้างบนก่อน
What does all this have to do with Ouroboros?
โอ้ยแมงปลามาแล้วแมงปลามา
You got me. They didn't say.
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
ไม่ โอ้โหอินจัดไม่มีอะไรพูดเลยแม่งซิ่งกันมา ไม่มีอะไรจะพูดอะ ตอนนี้อินจัดรู้สึกว่า เชว่าอยู่ข้างล่างใช่ไหม
It's gonna get bumpy.
คิดอยู่
Hang on!
ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกาะกันโอ้โห เดี๋ยวยิงยิงยิงเออ อะไรอะไรยิงยาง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 ไม่ได้มันกันไว้
Ha!
เอ้ย ระเบิด
That won't even scratch the paint!
โอ้ยพวกนี้เอ้ยแม่งปาขวานมาปาขวานไอ้นี่ โอ้ปืนร้อนปืนร้อน overhead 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 เออปืนหายร้อนแล้วไปยิงต่อยิงต่อยิงต่อต่อไม่ต้องสนไม่ต้องสน นี่นี่นี่อะไร ปืนเราคนละแบบกับเชว่าเลยนี่หว่า ไอ้ช่างมันเถอะ <laughs> ไอ้โอ้โหระเบิด กราฟกราฟ ดิฟอย่างแรง โอ้เกียวดิฟใช่ป่ะ
Under attack! There are too many of them to handle.
under attack มันมากันเต็มเลย
Reinforcements are en route. Hold your position until they arrive. Repeat, hold your position.
เฮ้ยยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
Pick up the pace!
ส่องไม่ถึงส่องไม่ถึง ยิงส่องไม่ถึง โอ้ลืมมองมอไซค์ overhead อีกแล้ว overhead นี่นี่ยิง โหเลือดรถใกล้พังนะเหลือครึ่ง อะไรวะเนี่ยมีอีกเหรอนี่ระเบิด นี่ก็ระเบิดอีกอะไรมอ ไซค์โอ้
That's gonna affect the resale value.
โดนเผาโดนเผาโดนเผา โอ้ยโอ้ยโดนเผาแล้วโดนเผาใครปาโมโลทอฟไอ้นี่เหรอใครแม่งปามาวะ ไอ้ เฮ้ย ถังถังถัง
There's no getting past that truck unless you two do something about it!
ถังถังถังยิงถังยิงถัง เออระเบิดแล้ว แล้วรถเราก็ใกล้จะระเบิดแล้ว
Nice!
<laughs> nice nice ตอนนี้ไม่ nice แล้วละ มาอีกแล้วรถอะไรเนี่ย ฮะ
He's trying to ram us into the river! Do something!
โอ้โห รถใกล้พังแล้วเนี่ย จะตายปะวะ เออ ต้องยิงแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจแล้ว ไม่งั้นตาย ตายมาเดี๋ยวซวย ต้องกลับไปเล่นใหม่ เอา เออ จบ หรือยัง ฉากนี้มีให้ปั๊มปะวะ มี โอ้ยเท่เฉยมาก ไม่โดนสักนัด <laughs> ที่หมวกเรา ตามมาแค่3คันเองเหรอแน่ใจ เฮ้ย ทางขาด เฮงอน กอไว้ บึ้ม อ๋อไม่บึ้ม แม่งเหินได้ไงวะ ยังไม่เห็นเนินเลย <laughs> ตาย โอ้ เบรกไม่ทัน มันมอไซค์ใช่ไหมล่ะ ไม่แรง <coughs> ขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน มันต้องมีอะไรแน่ๆ น่านไง โอ้โห ทีมอะไรวะเนี่ย แม่งตายหมดเลยอะ ไข่ มากันเป็นทีมตายกันหมด ดูคิดกับเชว่าเลยมากัน2คนนี่มันยังไม่ตายเลย ไอ้นั่นยังไม่ตายมีลมหายใจอยู่ แต่เสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลูกเกา โลเกาเลย โอ้ส้นตีน โอ้โห เจอแล้ว ไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ยักษ์ ตัวเบลิ่มเลยมึง หลบก่อน อุ้ย แม่งฟาดรถแล้วอะ โอ้ชิต ยิงไม่เข้าด้วย หลบ โกโกโก้ โอ้โห จะไปสู้ได้ป่าวะ เดี๋ยว
Take this, you ugly bastard!
โอ้เอานี่ไปไอ้ชั่วปะลัก เอ้ยเอ้ย เอ้ยจะกระทืบเหรอกระทืบเหรอยิงหัวยิงหัว อะไรอะไร อะไรโถยิงหน้าแตกยิงหน้าแตก
Look! There's something coming out of it! We should try aiming at those!
ยิงไอ้นั่นก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีหินไม่มีหิน เอ้ย ยิงถัง อะไรจะทุบเหรอ จะทุบเหรอ เฮ้ยมันจะกระทืบนี่ยิงยิงยิงให้ยิงทัน ยิงปรสิตตัวย่อยออกปรสิตตัวใหญ่ก็มา ตัวแม่มันออกมาแล้ว ยิงเด้ยิงเด้เชว่าแม่งไม่ช่วยยิงเลยวะ โอ้เพิ่งมาช่วยยิงตอนเนี้ย เฮ้ยเอดีเอดีโอ้ หลบไม่ทัน หลบ นี่เอา AD เกาะไว้
Something's wrong with him! Watch out!
โอ้ยมันจะพุ่งออกมามันจะพุ่งออกมา นั่นยิงสกัดกั้นไว้ก่อน อะไรฮะโอ้โหงัดเสาขึ้นมาแล้ว งัดเสางัดเสางัดเสา หลบหลบรักหลบ โอ้จะตีจะฟาด งัดหน้างัดหน้า ยิงปรสิตย่อยมาก่อน โอ้ตอนนี้ตึงเครียดมา โอ้โอเฮดโอเฮดโอเฮดโอ้โหดีนะเชว่าช่วยไว้ ร้อนกูร้อนกูร้อน อะไร อะไรฮะ อะไรโอ้โห หลบโถกูหลบได้ ยิง อ่ะ โผล่มาตัวใหญ่ ปรสิตตัวแม่ เอาไม่โดนไม่โดน ยิงเด้ ยังไม่ตาย ไอตัวนั้น เฮ้ยยิงหัวยิงหัวโอ้ยิงหน้าสั่นเลยหลบหลบ อะไรโถหลบ จะกระทืบเหรอไม่มีทางอ่ะ ปรสิตออกมา โอ้จะพุ่งจะพุ่ง จะพุ่ง จะพุ่งจะพุ่ง อะไรอะไรยิงตีนขาด หลบฮะ ง่ายๆ อ๋อยิงอีกยิงอีก เฮ้ยโอเฮดโอเฮดเดี๋ยว เออ ตรงนี้ต้องอะไรจะเดินไปไหน ฮ่านโถจะวิ่งไปไหน รอสิตัวแม่ออกมาแล้ว ยิงดิ รออะไรเอาแตกตายแล้วทีนี้มึง แล้วมันเอาศพทหารมาห้อยไว้เหรอนะ เต็ม ขอบกางเกงเลย โอ้ยังไม่ตายเอาตายแล้ว อะไรวะเนี่ย จอร์ดปะวะ ใช่ปะ ไม่ใช่มั้งจอร์ดมันหัวเกรียน จอร์ดมันหัวเม่งอะเม่งเม่งอะไม่เกรียนเลย
Where are you, Josh?
อยู่ไหนเนี่ยจอร์ด
Sheva, you don't have to do this. You can still back out.
What about you?
I've got a personal stake in this.
แปลได้แปลไปฮะ
Personal stake?
ผมแปลไม่เป็น
Chris, look around. We should both get the hell out of here.
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive.
That woman in the data file. Are you even sure it's the same person?
We were partners. I'm sure.
เออถ้าจากที่คุยกันเมื่อกี้อ้าว
Wait!
เดี๋ยวอะ
Wait! You're not going alone. Chris, wait!
I don't have much time. I have to find her.
เดี๋ยว
I'm going with you. These are my people that are dying here.
Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We are partners. To the end. Now let's get moving.
Copy that.
ก็ จากฉากเมื่อกี้ที่คุยกันก็น่าจะประมาณว่า อะไรอะเชฟว่าบอกให้ออกไปจากที่นี่ ก่อนเพราะว่าหลังจากดูที่ทหารเราตายไปกันหมดเอานี่จบ mission แล้วเหรออุ้ยได้ rank S ด้วย แบบหลังจากที่เห็นว่าทหารก็ต่างพากันตายกันหมดก็เชฟว่าก็บอกว่าที่นี่มันอันตรายก็ ให้ออกไปจากที่นี่แต่คิดบอกว่าเพื่อ mission เพื่อภารกิจ ทำภารกิจให้ลุล่วงแล้วก็สืบค้นหาเกี่ยวกับไวรัสนั่นให้สำเร็จนะแล้วก็ คิดยังบอกอีกว่าจิวอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้อาจจะคิดมันมั่นใจเลยว่าจิวยังมีชีวิตอยู่เชว่าก็บอกว่าอะไรผู้หญิงในไฟล์นั่นเหรอ ประมาณนั้น เชว่าบอกว่าจะเดินทางไปกับคิดด้วย เพราะว่าเป็นคู่หูกันและอีกอย่าง มีคนที่กำลังจะตายอยู่อีกมาก ใช่ไหมล่ะ ก็จบ chapter 2/3 ไป นะ ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน 7 นาทีเอง เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้ว bye อี